ในวันนี้จะพาทุกท่านลงมายังพื้นที่ตำบลเขาชีจันทร์ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ถนนที่ทุกท่านเห็นอยู่ในเวลานี้นะครับ คือทางหลวงชนบทชบหมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ซึ่งเป็นถนนที่ตัดผ่านบริเวณข้างพระพุทธรูปแกะสลัก หน้าผาเขาชีจันทร์นะครับ มีระยะทางด้วยกันทั้งสิ้น สอง กิโลเมตรนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ไม่ค่อยได้มีผู้คนสัญจรผ่านไปมามากนัก เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลบ้านเรือนประชาชน และทั้งสองฝากฝั่งนั้นเต็มไปด้วยป่าเขา ทำให้ได้มีความเปลี่ยวอย่างมากนะครับ ซึ่งขนาดกลางวันผมเองนั้นขับรถแล้วก็ยังรู้สึกวิววิวและก็กลัวไปด้วยนะครับ แต่ว่าทางหน่วยงานรัฐนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดูแลพื้นที่แห่งนี้นะครับ ก็ได้มีความห่วงใยประชาชนในเรื่องของการเดินทางนะครับ จึงได้ทำการติดตั้งเสาไฟส่องสว่างไว้ให้บนพื้นที่ สอง กิโลเมตรนี้นะครับ ซึ่งมีซึ่งเป็นเสาไฟส่องสว่าง เป็นระบบโซลาร์เซลล์หรือระบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ นี่นะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่ซ้ายมือนี้นะครับ เป็นเสาไฟส่องสว่างที่อยู่ริมถนนนะครับ ซึ่งจากที่ผมได้ขับรถนับนะครับ มีทั้งหมดมากถึง เก้าสิบ ต้นเลยทีเดียวนะครับ ในการติดไว้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ นี่นะครับ เป็นเสาไฟที่เป็นเสาเหล็กมีความสูงประมาณ ห้า เมตรนะครับ เส้นปลายยอดเสามีพลังงาน มีแผงรับแสงแดดนะครับ แล้วก็มีตู้ควบคุมอยู่บริเวณกลางเสานะครับ เป็นตู้เหล็กได้ทำการล็อกกุญแจเอาไว้ นี่เป็นตู้ที่ยังไม่ได้ถูกทำลายนะครับนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาลงพื้นที่นี้เพื่อมาดูตู้เหล่านี้กันนะครับ สืบเนื่องจากว่าได้ถูกคนร้ายนะครับ ไม่ทราบจำนวนเข้ามาก่อเหตุโจรกรรมงัดตู้เหล็กที่ทุกท่านเห็นนะครับ ซ้ายมือนะครับ เป็นตู้เหล็ก ที่ไว้เก็บพวกแผงควบคุมนะครับ แล้วก็คาดว่าภายในนั้นน่าจะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ เพื่อเก็บประจุไฟฟ้าเอาไว้จ่ายไฟในช่วงยามค่ำคืนนะครับ แต่เห็นไหมครับว่าได้ถูกคนร้ายนั้นใช้ของแข็งเข้ามางัดตู้จนเกิดความเสียหายเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้ทำการโจรกรรมทรัพย์สินภายใน ซึ่งคาดว่าเป็นแผงควบคุม แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ไปนะครับ ซึ่งจากการที่ผมขับรถตรวจสอบดูนะครับ ทราบว่ามีตู้ที่ถูกทำลายในลักษณะเช่นนี้มากถึง สามสิบสาม ตู้เลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะภายในนะครับ มีแผงวงจรอยู่แต่ว่าน่าจะมีแบตเตอรี่นะครับ ได้หายไปรวมถึงแผงวงจรอีกบางส่วนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ได้ถูกทำลายในลักษณะเช่นนี้ ไปจนถึง สามสิบสาม ตู้นะครับ นี่นะครับเป็นเส้นทางที่ถูกทำลายโดยเฉพาะจุดที่ค่อนข้างเปลี่ยวนะครับ จะถูกทำลายเยอะมากนะครับ เอาละครับในเรื่องนี้นะครับก็ได้สร้างความเสียหายให้กับหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งคาดว่า รวมมูลค่านับแสนบาทอย่างแน่นอนนะครับ ผมจึงขอฝากไปยังเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่เป็นผู้ที่มาติดตั้งระบบเสาไฟและดูแลในส่วนนี้นะครับ ขอให้เดินทางเข้ามาตรวจสอบหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเสาไฟส่องสว่างเหล่านี้นั้น เป็นเสาไฟที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้ถูกทำลายลงนะครับทำให้เสาไฟนั้นไม่สามารถใช้งานได้ ปัจจุบันนะครับ คาดว่าคนร้ายนั้นอาจจะย้อนกลับมา งัดตู้ที่เหลือที่จึงมีอยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ตู้ก็เป็นได้นะครับ นี่นะครับเป็นการถูกทำลายที่ทำให้เสียหายอย่างมากนะครับ ยังไงก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่มาตรวจสอบในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เร่งดำเนินการแก้ไขซ่อมทำให้กลับมาใช้งานได้ดังเดิมนะครับ ซึ่งปล่อยไว้ในลักษณะเช่นนี้ ก็จะทำให้ทรัพย์สินนั้นเริ่มเสื่อมถอย แล้วก็หมดสมรรถภาพไปเรื่อยนะครับ ตลอดจนบริเวณนี้เป็นที่น่าเสียดายมาก ไม่มีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้เลยนะครับ ทำให้คนร้ายนั้นย่ามใจเข้ามาก่อเหตุ ลักษณะเช่นนี้ถึง สามสิบสาม ครั้งแล้วนะครับ ซึ่งยังมีตู้ที่หลงเหลือและยังใช้งานได้อยู่อีก ห้าสิบเจ็ด ตู้ ก็หวังว่าคนร้ายจะไม่เข้ามาโจรกรรมซ้ำ และก็ยังคงเป็นทรัพย์สินของทางราชการที่จะให้ประโยชน์แก่สังคมได้นะครับ ยังไงก็ฝากหน่วยงานนะครับ ลงมาช่วยซ่อมทำดูแลในเรื่องนี้และติดกล้องวงจรปิดนะครับ เพื่อในการจับกุมคนร้าย หรือกวดขันในการตรวจตานะครับ ในเรื่องนี้เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับ เนื่องจากว่าได้สร้างความเสียหายให้กับสังคมและประชาชนอย่างมากนะครับ เอาละครับ หลังจากนี้ผมก็หวังว่าจะมีหน่วยงานเข้ามาดูแลและช่วยเหลือในเรื่องนี้ แก้ไขในเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ เพื่อไม่ให้คนร้ายนั้นเข้ามาก่อเหตุขึ้นอีก และขอให้เสาไฟเหล่านี้กลับมาใช้งานได้ดังเดิมนะครับ เอาละครับ ใครที่ขับรถสัญจรผ่านไปมาบริเวณนี้ยามค่ำคืนก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเสาไฟชำรุดจำนวนมากนะครับ ทำให้เป็นพื้นที่มืดและค่อนข้างเป็นพื้นที่ลาดชัน ซึ่งอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายขึ้นได้นะครับ ก็ฝากหน่วยงานไว้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ให้ลงมาดูแล แล้วก็ขอให้มาแก้ไขซ่อมทำให้มันแล้วเสร็จในเร็ววัน เพื่อให้ประชาชนนั้นได้มีไฟส่องสว่างกลับมาดังเดิมนะครับ